วันนี้คุณครูสั่งให้เอาผ้าขนหนูมาคนละหนึ่งผืน อันนี้ก็จะมีเด็กดีพัชรวีเหรอคะกับอาทิตย์เอามาแค่สองคน เดี๋ยวเราจะมาทำตัวกระต่ายกันนะคะ อ่าก่อนอื่นก็ดูมุมว่าเราจะเอามุมไหนให้เห็น เดี๋ยวเราจะทำหู ครูก็จะเอามุมนี้ มุมนี้ประกบอย่างนี้เลยค่ะ ให้มันเหลื่อมๆกันนะคะ คุณครูอาจจะพูดเร็วหน่อยแล้วหนูก็ไปดูใน ในคลิปได้เลยอ่ะ เหลื่อมๆกันให้มันเห็นเป็นหูนะคะเสร็จแล้วจับมันไปเลยค่ะ จับมันไปเลย จับมันไปเลยปุ๊บ นี่จับมันไปเลย แล้วก็เอายางที่ได้เอามา จับเลยลูกไม่ต้องซีเรียสแล้วเดี๋ยวให้ตกแต่งทีหลังผูกมันเลยค่ะผูกจุก ถือเหมือนว่ามันเป็นหู ผูกจุกเลยค่ะ ผูกให้แน่นๆปั๊บปั๊บปั๊บนี่ได้หูสองหูแล้ว อ่าเดี๋ยวรอพัชรวีอาทิตย์กำลังผูกหู ก็จะได้มารูปตรงนี้ โอเคลูก ได้อันนี้นะคะเสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยมันจะออกมาเป็นเป็นสไตล์นี้นะคะ เออวางกับพื้นเลยค่ะ เออพัชรวีเออวางกับพื้นเลยค่ะแล้วก็เกลี่ยให้มันอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้ปลายค่ะ หมุนให้มันอ้วนๆหมุนให้มันแน่นๆหมุนเลยค่ะหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่าเป็นผ้าขนหนูก็จะได้ตัวกระต่ายฟูๆนะคะ นี่หมุนขึ้นมาจนถึงจนถึงที่เรารัดหนังยางนะคะ เดี๋ยวดูครูก่อนก็ได้นะคะ เออแล้วแล้วอันนี้ เดี๋ยวดูคุณครูก่อนอ่ะครูก็พับอย่างนี้เห็นไหมคะปิดหนังยางเสร็จแล้วเอานี้หักมาข้างหน้า ก่อนที่จะหักมาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนให้มันเป็นเกลียวแล้วก็หักมันมาข้างหน้าทำเป็นขาค่ะ แอบไว้แอบไว้นี่ตึ๊บ ข้างนี้ก็หมุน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  หมุนให้เป็นเกลียวเลยให้แน่นๆนะคะแน่นๆอ้วนๆแล้วก็เป็นขาโผล่มาแล้วก็พับขาเข้าไปข้างใน นี่ได้แล้ว แล้วก็หนังยางสองเส้นเพราะว่าเพื่อความแน่นหนานะคะ เอ๊ะกลุ่มที่ไม่ได้เอาผ้ามาเสียงดังนะ จุจุหน่อยจุจุหน่อย นี่รัดสองข้างเดี๋ยวเราทำใหม่ได้ไม่ต้องกลัวลูก
งงค่ะครู
<laughs> เป็นไงคะ เป็นไงคะ ได้กระต่ายแล้วหนึ่งตัว ได้กระต่ายแล้วหนึ่งตัวค่ะ เสร็จแล้วก็ เอาตาเข็มหมุดที่ครูบอกว่าให้เอาเข็มหมุดมาแต่หนูไม่อยากให้หนูมาเดี๋ยวมาทิ่มกัน อุ้ยคุณครูใส่ผิดคุณครูจะเอาสีชมพูนี่กลายเป็นปากแล้วก็ใส่ตรงปากมันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตา กระต่ายคงไม่ตาเขนะ <laughs> เออ ปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ค่ะโบสวยๆมาใกล้กันดู โอเคค่ะ ยกมือยกมือยกมืออ่าแต่ละคนแต่ละตัว นี่คนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยจับหูมันไม่เป็นไร หนูได้ไหมคะ
ครูหนูงงมากเลย
โอเค เดี๋ยวค่อยหมุนใหม่ ปิดคลิปไป